ฉันเป็นคนขี้ร้อนเหงื่อออกเยอะ
คุณ ผมหนาวจนทนไม่ไหวแล้วอะ
โอ๊ย หนาวอะไรฉันร้อนจนเหงื่อไหลไปหมดแล้วเนี่ย
คุณเร่งแอร์ให้อุ่นขึ้นหน่อยได้ไหมผมจะแข็งตายอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
ผมทนไม่ไหวกับคุณแล้วนะเราเลิกกันเถอะผู้หญิงอะไรว่าขี้ร้อนชิบหายแถมตัวคุณก็ไม่นึงเหงื่ออีสกปรก
เอ้ยแนท แนทเดี๋ยวก่อนแนท แฟนคนที่สิบบอกเลิกฉันเพราะฉันขี้ร้อนและเหงื่อเยอะ
ทำไมอากาศประเทศไทยมันร้อนอย่างนี้วะเนี่ย
ทำไมรปภคนนี้เหงื่อออกเยอะจัง แต่อากาศประเทศไทยตอนนี้สิบหกองศานะ หรือว่าเขาจะเป็นคนขี้ร้อนเหมือนเรา
อ้าวคุณเจ้าโอ มาดำๆมองๆอะไรแถวนี้ครับ
พี่รปภเป็นคนขี้ร้อนเหรอคะ
อ๋อใช่ครับผมต้องนอนเปิดแอร์สิบสององศาทุกคืนเลยครับ
ฉันเจอแล้ว
เจอเจออะไรครับ
ก็เจอคนที่จะมาเป็นแฟนฉันไงฉันตามหาคนขี้ร้อนแบบฉันมาตั้งนานคุณรปภคะ เรามาเป็นแฟนกันไหมคะ
เป็นครับสวยขนาดนี้ใครจะไม่เอาล่ะครับ
ฉันกับแฟนตกลงว่าจะติดแอร์ทุกที่
ฮะ ติดแอร์ในตู้เย็นเนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะฉันจะติดทุกที่เลยเพราะว่าฉันกับแฟนเนี่ยเป็นคนขี้ร้อน
โหแค่นี้ก็หนาวจนทำผมแข็งหมดแล้วนะครับเนี่ย เฮ้ย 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 ทำไมตัวคุณเหนียวอย่างนี้ครับได้อาบน้ำมาไหมครับเนี่ย หน้าตาก็สวย หนาว
บิลค่าไฟมาแล้วเหรอที่รักเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดหมื่น
อ๋อปกติฮะ เจ็ดหมื่นบาท
โอ้ยจะตะโกนทำไมเนี่ย แล้วจะเอายังไงอ่ะผมจะเอาเงินไหนไปจ่ายอ่ะเงินเดือนผมแค่ห้าพันเอง
งั้นเอางี้ เราย้ายประเทศกันไปอยู่ประเทศขั้วโลกเหนือที่นั่นอ่ะหนาวตลอดเลยน่าจะเหมาะกับเราสองคน
งั้นดีเลยถ้าอย่างนั้นเราสองคนเนี่ยทำงานเพิ่มเก็บตังค์ไปกันนะ
ฉันกับแฟนเปิดร้านขายกาแฟเพื่อเก็บเงินอย่างจริงจัง นี่เงินทอนค่ะ
ทำไมแอร์ที่นี่มันหนาวจังวะ อี ทำไมเงินมันเหนียวงี้วะ
หยีสกปรกฉันจะประจานร้านแกว่าเหงื่อหยดลงไปในน้ำ
เนท
เจ้า นี่ใครอะคุณ
เออ แฟนเก่าเราเองอะ
จะแดกอะไร ก็รีบๆสั่ง แล้วรีบๆกลับไปซะ เหม็นขี้หน้าแฟนเก่าว่ะ
เจ้าโอ ผมคิดถึงคุณนะ แล้วทำไมคุณถึงมาเปิดร้านที่นี่อ่ะคุณไม่ได้ทำงานที่เดิมแล้วหรอ
ทำทำสิ อันเนี้ยเป็นอาชีพเสริม ฉันกำลังจะเก็บตังค์ไปอยู่ที่ต่างประเทศอะ
งั้นเหรอพอดีเลยผมกำลังจะไปทำงานที่ต่างประเทศ คุณอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกประเทศนี้มันร้อนมากนะ ถ้าแฟนเจ้าโอไม่ว่าอะไร เจ้าโอไปกับเรานะ
ไปได้เหรอ ฉันไปได้เหรอ แล้วแฟนฉันไปด้วยได้ไหมอะ
โทษทีนะพอดีเราเหลือตั๋วว่างแค่ใบเดียว
บาสฉันขอไปนะ ฉันทนร้อนอยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้วอะ
อืม ไปเถอะ ป่านนี้เจ้าโอคงอยู่สุขสบายแล้วแหละมั้ง หวังว่าเขาคงกลับมาหาเราบ้างเนาะ
ทำไมประเทศเนี้ยไม่เห็นหนาวเหมือนที่เน็ตบอกเลยอะ
คุณก็โง่ตามผมมาเนาะ
หมายความว่าไง
ก็ในตัวเธอมีมวลพลังความร้อนอยู่ฉันจะเอาตัวเธอเนี่ยไปเป็นตัวผลิตไฟฟ้าไม่เคยได้ยินสุภาษิตนี้หรออย่าไว้ใจทางอย่าวางใจผัวเก่า
ไม่นะ ไม่